สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปขับรถเล่นกันนะครับ ไปขับรถกันแถวชานเมืองกรุงเทพนี่เองนะครับ กับ Mitsubishi Triton Plus นะฮะโมเดล 2014 นะครับ เราไปชิวๆกันครับ แล้วก็ไปดูสมรรถนะด้วยครับว่า ตัวนี้เนี่ยมันขับขี่เป็นไงบ้างนะครับ ดูหรูหราสะดวกสบายนุ่มนวลขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ดูค่อนข้างใหญ่นะฮะปิกอัพเดี๋ยวนี้ออกแบบกันมา โอ้โห ตัวถังนี้เบ้อเร่อเท่อเลยนะฮะ ความสูงจริงๆเป็นจุดเด่นของรถประเภท ปิกอัพขับเคลื่อน2ล้อยกสูงเลยนะฮะ คือมันจะสูงเท่ากับพวกรถปิกอัพขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จุดเด่นที่จะบอกว่าของรถพวกนี้ก็คือว่าทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่ดีขึ้นมากเลยฮะ ดีกว่ารถเก๋งเยอะเลย นะครับ มองสภาพการจราจรข้างหน้าทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองเนี่ยขาดหมดฮะ จริงๆผู้หญิงก็ขับรถปิกอัพขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนี้ได้ฮะ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ย พวงมาลัย ถือว่าเบานะฮะ ในช่วงความเร็วต่ำๆเนี่ย ควบคุมง่ายฮะ หมุนแบบไม่ต้องแบบโอ้หมุนจนกล้ามขึ้นนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ความสะดวกสบายของห้องโดยสารก็เป็นอีกอันนึงที่ รถปิกอัพเดี๋ยวนี้โอ้โหแบบแข่งกันจะเหมือนรถเก๋งไปหรือบางทีหรูกว่ารถเก๋งนะคุณผู้ชมครับ อย่างตัว GPS เนี่ยนะครับ ในตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มีความละเอียด สูงเลยนะฮะ เพราะว่าบอกถึงตำแหน่งต่างๆ ร้านค้า ร้านอาหาร ซอกตอกซอกซอยนะฮะ มีชื่อซอยหมดครับ แล้วก็ค่อนข้างอัปเดตทีเดียวฮะ ไปบางที่ผมยังไม่รู้เลยว่า แถวบ้านผมนะฮะ มีร้านนู่นร้านนี่ขึ้นในนี่มีบอกฮะ บอกชื่อร้านเสร็จสรรพ ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องการขับขี่แล้วเนี่ย ปิกอัพ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนี่ย เป็น อะไรที่ ประหยัด แล้วก็ให้ความแรงในเวลาเดียวกันนะครับอย่างตัวเนี้ย178 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรโอ้โหแรงฉุดกระชากเนี่ยคือแบบถ้าจะเรียกกำลังเนี่ยแบบกดเท้าลงคันเร่งเนี่ยนะแบบหลังติดเบาะแบบ ทันใจแน่นอนครับ แล้วก็ตัวเนี้ย พวกเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าเทียบกับอีโคคาร์เนี่ยถ้าบางคนเขาจะวัดกันที่อัตราสิ้นเปลืองอาจจะใกล้เคียงกันครับ วิ่งในเมืองก็สัก 10 12 นะฮะวิ่งนอกเมืองอาจจะ15 16 ก็ได้กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นรถที่เหมาะกับ ความต้องการของคนไทย ทั้งในเมืองและ นอกเมืองต่างจังหวัดด้วย เพราะว่าหนึ่งคือเป็นรถที่สามารถนั่งไปเหมือนรถเก๋งได้คือ 4-5 คนนั่งกันสบายเลยฮะ แถมยังมีที่สำหรับ ขนของได้อีก